ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆ ฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้ จะเป็นเกมที่ห้า
เกมที่ห้าแล้วเนี่ย
ของ Last Winter นะเกมนี้
อืมอ่าครับ
ฉันก็งงเหมือนกันว่ามันเป็นเกมอะไร
ก็อ่านเกมมันยังไม่รู้เลยเกมมันเป็นต้นตีนอะไร
ไม่รู้ตั้งชื่อส้นตีนอะไรของมัน นะ
ตั้งชื่อส้นตีน
เอาละ จะไปได้ยัง
เอาเอาไปไปกันแล้ว
ถ้าไม่ไปก็ฟังวนไปแบบนี้แหละ
โอเคโอเคไปกันแล้ว
ฉันงง
<sighs> Last Winter ภูมิใจเสนอ ฉันงงมาก ณ เวลาตีหนึ่งยี่สิบห้า ณ บ้านหลังหนึ่งแถวชานเมือง อืม วันนี้พ่อไก่ตั้งยังไม่นอนอีกเหรอเนี่ย เดินไง อ๋อ ปุ่มปุ่มลูกศรเลยเหรอ นี่แหละ ว่าโปสเตอร์ พัมพัมช้างน้อย ไม่ใช่ยำยำช้างน้อย แต่เป็นพัมพัมช้างน้อยอะ What the fuck โอเคโปสเตอร์พัมพัมช้างน้อย สมุดเรียนของเด็กชายตั้ง วันพุธที่ สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ อ่ะเท่าไหร่ไม่รู้ การเขียนเรียงความของเด็กชายตั้ง ไอ้ยะ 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 ขิงปังติงตุง อำมัง หนังปังตุง ปงตุง อะไรเนี่ย ยา ไอชาสีหลิว เขียนใหม่ศูนย์เต็มสิบ มันเขียนบ้าแล้วเนี่ย กูแค่อยากรู้เนี่ยนี่แหละ กระปุกกลาง อันนี้แหละ เตียงนอนของเด็กชายตั้ง ทำไมตอนแรกกูเห็นเป็นตู้กดน้ำวะ ของน้องชายฉัน โปสเตอร์เกม พลาสติกเกียร์ห้า ไม่ใช่ ไม่ใช่เหล็กนะ แต่เป็นพลาสติก ตู้เสื้อผ้าน้องชายฉัน พลาสติกเกียร์ พลาสติก เกียร์โซลิด อันนี้อะไรอะ ห้องน้ำเหรอ โถขี้เกือบพิเศษ แย่ เหี้ยเอ้ย โถขี้เกือบพิเศษ เป็นโถขี้ที่ เกือบดีละ สบู่ ยาสีฟัน แชมพู อ่างอาบน้ำที่ก่อขึ้นด้วยจากปูน ส่องกระจก ซอง บ้า นี่มันท่าโพโจโจ้ด้วย แม่ ใช้ได้ด้วย เฮ้ย เหี้ยยูเซนโบไอ้สัตว์ ไง อันนี้ตั้งปะ อ่า ทีวีโปรดทราบขณะนี้เกิดเหตุการณ์ไม่สามารถอธิบายได้ มีคนแจ้งว่าโดนผีหลอกเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตามขอให้ท่านใช้วิจารณญาณไตร่ตรองให้ดีและ อย่าออกไปในเวลานี้ขอบคุณ เฮ้ย ดูอะไรเนี่ย รายการผีเหรอ มีแต่ตัวหนังสือใช้ให้ดูเนี่ย ไอ้ตั้ง แกควรไปนอนได้แล้ว ใช่ที่ไหนล่ะ นี่มันข่าวด่วนเลยนะเนี่ย เออ เออ เฮ้ยเฮ้ย ผีหลอก หนีแล้วลูก
สวัสดีครับผมผี
หญิงสาวโดนผีหลอกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและครอบครัว หลังจากนั้นผ่านไปสามชั่วโมง ก็มีแมวมาจากไหนไม่รู้ มันแอบเข้ามาเพื่อหาจะหาอะไรกิน อืม ไม่มีอะไร แต่เมื่อกี้ผีเหี้ยอะไรนะ แมว แฮกูมาหาอะไรกิน แมวงงเลยว่านี่คืออะไร ไม่สามารถออกอากาศได้นะขณะนี้ขออภัย แบบแบบกูมาหาอะไรกิน เฮ้ยตูบข้าวตูบข้าว โอ้ จานแตก แมวเจอของในตู้เย็น อะไรดำๆ ระหว่างแมว เราจะเลือกกินปลาทูหรือเลือกอะไรดำๆ อ่ะ แมวไม่ควรแดกช็อกโกแลต แมวรู้สึกประหลาด แมวรู้สึกกลิ่นอะไรไม่รู้ต่อไป อ่างอ่างอ่าง โดเตะโมไดอิซุกิ เจ็ดแมว ก็แค่เตาแก๊สรู้ไว้ กูรู้อยู่แล้วไอ้เปรตถังขยะแต่ข้างในไม่มีของที่กินได้ เฮ้ย เฮียเฮียเฮีย เสียงโคตรดัง กด ไม่สามารถออกอะไรได้ขนาดนี้ เสียงโทรศัพท์ เสียงโทรศัพท์ รับสาย พ่อ พ่ออยู่ไหนอ่ะ ช่วยหนูด้วย หนูโทรหาตำรวจแล้ว อ่า แต่ก็มีแค่เสียงแปลกๆดังออกมา เสียงมันดังประมาณนี้ เสียงเกมโคตรดังโหลพ่อได้ยินไหมเนี่ย แมว บ้านี่นี่พ่อแกเป็นแมวเหรอ ไม่ตลกนะ หรือว่าเป็นผี อะไรเนี่ย แมว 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 อะไรเนี่ย หนูหลบผีอยู่แถวป่าข้างบ้านนะพ่อ โอ้ย แค่นี้ กระสอบเปล่า โต๊ะทำงานสีน้ำเงิน กลับ โอเค หลังจากเจ้าแมวได้กินปลาทู มันก็กลับไปบ้าน โดยที่ไม่รู้ว่าชะตากรรมคนในบ้านหลังนี้จะเป็นอย่างไร เพราะไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแมวที่ต้องมายุ่งเรื่องกับคน อ้าวฉากจบ เสียงมาจากหน้าประตูบ้าน เออ อะไรนี่ What มึงต้องไปอารมณ์ไหนที่มึงหัวเราะใส่แมวแล้วมึงก็วิ่งหนีไปน่ะ บ้าไปเลยชาย อะไรอะ เฮ้ย โปรเจม อะไรเนี่ย แมวเหรอ แกมาทำอะไรแถวนี้ เออ หน้าตาเป็น แกส อ่า รถกระบะแมวที่แมวขับไม่ได้ถึงจะมีคนขับก็ไม่ขับอ๋ออ๋อโอเคขอบคุณครับ อืม ถังขยะที่ดมและหอม What What the fuck อ่าอูเฮียกงสาขาแถวนี้แหละ อูซ่อมรถสามารถเข้าไปได้ถ้าคุณเข้าไปอีกทางเข้าใจไหมทางนี้รถมาขวางอยู่ครับพี่ อ๋อขอโทษครับพี่ เออ ผมก็ไม่น่ามีรถอะไรแบบนั้นเรือ เรือ อ๋อโอเคเรือก็เรือ รถรถดี รถดีเดี๋ยวนะอายิโนโมะไม่ใช่ ผ้าถังสับจะ เอ๊ะสภาพมีส่วนหัวคงไหมล่ะ โอเคกูไม่อยากรู้ละ นิซาน นิซาน เออ กูว่าไม่ปกติตั้งแต่ปลากับอันนั้นละกูไม่ยุ่งเดี๋ยว เออ เฮ้ยแมว ไม่เคยแมวมาก่อนเลยรสชาติเป็นไงเนี่ยโอ้ โห ไอเปรต โอ้ รอด ไปยัง กุญแจตกอยู่เก็บ กุญแจสถานีอนามัย เฮ้อเฮ้อเฮ้อ โอ้ ล็อก อืม รถสีขาวๆแน่นอนว่าขับไม่ได้โอเค มานั่ง แต่ก็มีแต่คนที่นั่งนะ อ๋อมีแค่คนที่นั่ง อืม เนี่ยแหละ รางวัลอนามัยดีเด่น อืมที่นี่สมเป็นอนามัยดีเด่นจริงๆดูจากข้างบนนะนะ เดี๋ยวค่อยไปสำรวจนาฬิกาสี่นาฬิกาหกสิบหกนาทีแต่มันจะมันไปได้หกหกได้ไงวะเวลาเลยไม่มีทางทางว่าจะเดินต่อแต่ก่อนที่มันจะเดินต่อมันเดินไปถึงตรงนั้นได้อย่างไรกัน ถังขยะที่เต็มไปด้วยถุงมือ ยางเปื้อนเลือด ผีโครงกระดูกห้าห้าห้าตู้ที่คนวาดก็ไม่รู้ว่าเป็นตู้โอเคครับ โต๊ะที่ไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่มีอะไรน่าสนใจบนโต๊ะเลยจริงๆแล้วเนี่ยล่ะ โครงกระดูก คิดอะไรอยู่สหาย คิดว่ากูจะเล่นมุกผีโครงกระดูกห้องวิทยาศาสตร์ได้ไง กูไม่เล่น โอเค โอเคก็ได้ กูยอม กูยอมว่ะ โอเค เรื่องของมึงเลย อ้า แมวเลยบ้าเอ้ย เอ้ย เดี๋ยวพ่อ พ่อ อ้าว แล้วพ่อวิ่งไปแล้วนะ แล้วประตูกุญแจทำไม กุญแจ พัดลมระบายอากาศให้คนหายใจได้ดีและมีอากาศถ่ายเทดีจริงๆ นี่จริงๆเลยนะ แต่อันนี้เป็นยี่ห้อยาเมเต้ เขาใช้กันทั้งบ้านทั้งเมืองรุ่นนี้คุณรู้ยัง ใช่ผมกวนตีนคุณเฉยๆขอโทษกัน ครับไม่เป็นไรครับผมให้อภัย ตู้เก็บเอกสารมีเอกสารฉบับหนึ่งถูกทิ้งเปิดทิ้งไว้ อ่าน อ่า รายงานคนไข้นายรามี่ ไอคนที่มันหัวเราะใส่กูแล้วมันวิ่งหนีไปนะ นายรามี่ได้รับรับการ ทุยได้ความรับการรักษาในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เขาอ้างว่าเขาเห็นผี เห็นผี แต่ถ้าทางเขาก็ แต่ถ้าเราก็เข้าใจว่าเขาอาจจะพยายามอธิบายว่ามีปัญหาทางสายตาอะไรแบบนั้น แต่พอตรวจดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาทางสมองเสียมากกว่า และไม่สนใจคือช่วงที่ผ่านมานี้เขาได้ชวนผู้คนไปดูผีกับเขามาดูผี และผู้คนก็พาจี้ไป อ่า และไปดูผีกับเขา เอ่อ ต่างก็อ้างว่าเห็นผีจริงๆ และเกิดประสาทหลอนตามๆกันไปในหลายพื้นที่ และผู้คนที่อ้างว่าตัวเองเห็นผีต่างก็แห่มาโรงพยาบาลนี้แทนที่จะไปโรงพยาบาลจิตเวชเสียมากกว่า ทางเราจึงขอยกเลิกรับผู้ป่วยคนไหนก็ตามที่อ้างว่ามารับการรักษาเพราะเห็นผี เพราะเราจะทำการแบนพวกเขาเป็นเวลาหนึ่งเดือนในรายชื่อผู้ป่วย เอ้ย อย่าออกไปนะ ข้างนอกมีผี เอ่อ ไม่ทำอะไรกูไม่ลามี่ แก จะไปไหนน่ะ เฮ้ย เจ้าแมว แมว ฮะ แกว่าไงนะ แกบ้าหรือเปล่า พูดภาษาคนสิวะ แกอยากโดนหรือ กูเป็นแมวให้กูพูดภาษาคน อ๋อ ผีไม่รักอยู่ข้างนอก ตอนนี้อย่าเพิ่งเอาไป ที่ฉันห้ามแกว่าเรื่องนี้แหละ เชื่อฉัน ห้ามไปเหรอ แต่หน้ามึงไม่ไว้ใจ หน้าไว้ใจเลยนะเพื่อน ไอ้แมวโง่ ฉันบอกแกแล้ว ฮ่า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  เออนี่แกเชื่อฉันเหรอฉันคุยกับแมวรู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไม่อยากเชื่อเลย ฉันว่าแล้วมันคือเรื่องจริงที่ฉันมีพลังจิตประสาทหลอน กูว่ามึงไม่มีพลังจิตอะแต่มึงประสาทหลอนอะกูว่าใช่ ฉันว่าเราควรหลบอยู่ในนี้ก่อนสักพักดีกว่าเชื่อฉัน เวลาผ่านไป ช่วงผีมันไปแล้วล่ะ เพราะว่าพวกเรารู้ทันมุกมันมันเลยคงจะไปแล้ว เพราะพวกของมันไม่ได้ผล แต่ระวังไว้ก็ดี เพราะตอนนี้ผีมันออกมาหลอกคนเต็มไปหมด อ่า ไปก่อนนะ ปวดขี้ เดี๋ยวลามี่ เดี๋ยวก่อนไอ้เปรตมึงจะไปไหน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ผีหลอกวิญญาณหลอนคุยอะไร
ฉันจะตามแกไปทุกที่
มันเข้าเหมือนบ้าน ไม่ใช่บ้านมึงไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ตามมาทำไมเนี่ยแกกินขี้เหรอ ฉันไม่เข้าใจแกจริงๆ รู้ไหมว่าการขับรถหนีออกไป ฉันอยากขับรถหนีออกไปนะ แล้วแต่เสียอย่างเดียวสตาร์ทไม่ติด ถ้าแกว่างแกก็ไปที่อู่ซ่อมน้ำมันไดเกียว แล้วก็จะพาแกหนีไปด้วย ได้เลยเพื่อน แต่ข้างนอกอ่ะ มันมีผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
มันไดเกียว
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไปแล้ว
ฉันจะตามแกไปทุกที่
กูหนีรอด
ผีหลอกวิญญาณหลอน
กูมาเลย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เราอย่าหลอนน่ารำคาญชิบหายเลย ตัวเฮียอะไรนั่นน่ะโทคีกลับไปเสร็จ ไม่ใช่ กูจะคุยกับมัน กูไม่ใช่จะคุยกับโทคี ดีมากจ้ะแมว เอ่อ จะไปที่นี่กันรอแป๊บ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
วันต่อมา
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอาละไปกันเถอะ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตาม
น่ารำคาญชิบหายเลยตัวเฮีย
แกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
แล้วกูตาย กูตายกับผีหลอกวิญญาณหลอน กูเห็นฉากจบที่สองแล้วอ่ะ กูเห็นฉากจบแล้วอ่ะ กูเห็นฉากจบที่สองแล้ว เรื่องของมึง อ่า เรายังไม่ได้ขึ้นสำรวจห้องนี้อ่ะ อืม นี่ก็เป็นโต๊ะอีกหนึ่งชนิด อ๋อ ขอบคุณที่สำรวจฉัน ขอให้เป็นวันที่ดี ระเบิด เก็บ เปิดเถิดเทิง คน ครับ รู้ยัง เตียง คน ใช่ครับ พี่รู้ยัง เมื่อเวลาไม่กี่วินาทีกูคืนมาเดี๋ยวนี้เลย วิ่ง เข้าไปเร็ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
มาเร็ว
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ลองเข้าโรงพยาบาลแล้วว่า
ฉันจะตามแกไปทุกที่
มึงระเบิดไอ้เหี้ยนั้นไปด้วยเลยนะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
แมวตัวนั้นได้ทำการระเบิดโรงพยาบาลร้างไปจนสิ้นซากโรงพยาบาลร้างยังไม่ได้ถูกกำจัด
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
แค่ แค่ที่อยู่ของมันถูกทำลายแต่มันไม่ได้ทำ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร
คุย
ฉันก็อยาก
คุยพี่ลองยันหลอนคุยคุยคุย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
อ้าพี่ลองยันหลอนไอ้สัส
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ไอ้สัตว์พี่ลองยันหลอนไอ้เด็กเหี้ย มึงนี่มันจังไรหมาจริง อ้าว กูเล่นมาหมดเลย ทั้งผีหลอกวิญญาณหลอนทั้งเฮียอะไรเนี่ย กู save ก่อน ครับ กูต้องไปนั่งจุ๊กกับผีหลอกวิญญาณหลอนเนี่ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก
จุ๊ก
ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
คุณหมาวิผีหลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณ
กูกูเล่นใหม่ได้ปะวะ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
กูทำเหี้ยอะไรพลาดมึงฆ่ากูดิ
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนี
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือ
อ่า เล่นใหม่เล่นใหม่ พ่ออยู่ไหน เอมี่หัวเราะใส่กู
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไร ฉันก็อยากรู้จริงๆ
กด X กดเอ่อ X กดเอ่อกด save เกลียดผีหลอกวิญญาณหลอน อ่าผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน อย่าเชื่อเด็กนี่นะ อ่าพ่อ นะ อ่าถ้าเกิดว่ามันไม่อันนั้นก็ ก็ต้องมาโอเค เฮียกง เฮ้ยเด็ก ว่าไงเฮ้ย แมวอะไรเนี่ยนึกว่าโดนผีหลอก ไปไกลๆไอ้แมวหน้าโง่ เดี๋ยวผีมันก็รู้หรอก เราหลบอยู่ตรงนี้ แจกนิ้ว แมวแจกเฮ้ยแมวทำได้ยังไง หรือว่าแกไม่ใช่แมวแต่แกเป็นผีแมวผี อ้าว แล้วก็รอ รอมันไป ลองยืนเงียบๆดูสิ เฮ้ยแมว อ่าเงียบแมว อ๋อมันไปหลบพี่เอกแล้วไม่รู้พ่ออยู่หายไปไหนนี่แกเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ เด็กหัวตั้งได้เข้าร่วม นั่นเลย พ่อ เออเออเออไอ้ตั้งนั่นเองเองเลยเองเป็นผีปลอมตัวมาหรือเปล่า ใช่ผมเป็นผีเอ้ย ฮ่ายล้อเล่นนะพ่อนี่คนเป็นเป็นแมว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 บ้านี่มันเป็นอะไรเนี่ยปากดิฟังไม่รู้เรื่องและอีสาวอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ไปหาเองหรือเออก็หาอยู่เนี่ยอ่าไปด้วยกันดีกว่าพ่อเราเราสองคนหนึ่งตัวแมวตายเรารอดพ่อดีกว่าไปคนเดียวเออเองลองไปแถวบ้านร้างข้างๆอนามัยหรือยังลองไปดู คุณพ่อได้เข้าร่วมหนึ่งสองคนหนึ่งตัว ว่า เฮ้ย เฮ้ย อยู่นี่เอง ไอ้ผีระยำ มึงเอาลูกสาวกูไปไว้ไหน กูไม่กลัวมึงแล้ว ดูทรงมึงมันแค่คนที่เอาผ้าคลุมหัวชัดๆ เจอตีนกูบังอาจหลอกกู ลุกมันให้หนู ไอ้นั่น ผีหลอกวิญญาณหลอน ไอ้เหี้ย อ่า แมวธรรมดาไป และปาร์ตี้ วิกตอรี่ ได้สามสิบ อี เอ็กซ์ พี ชนะแล้ว เป็นไงบ้างลูก โหดไหม โหดโหด พวกมึงนี่นะ ใครก็ตามที่อ่านข้อความนี้โปรดไปที่บ้านฉัน ก่อนถึงอู่ซ่อมรถแล้วใช้รหัสเพื่อใช้รหัสผ่านนี้เปิดคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กฉันด้วย รหัสถึงหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ อ๋อนี่ไง คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อป เฮ้ย โอเค รหัสถูกต้อง อ่า มีคลิปวิดีโอที่ถูกเปิดทิ้งไว้ ชื่อคลิปมือปราบผีคลั่งโรงพยาบาลร้างโดย YouTube เพี้ยอะไรนะ
กูกับกู กูเอามึงจนตายรอบสอง เฮ้ยตีมัน น่ากลัวจังเลยครับ บทนี้ต้องใส่ท่าไม่ตาย โอ้มันโอ้สุดยอดเลยครับโอ้อะไรกันเนี่ย อ๋อ อ๋อ
ในคลิปคือหมอผีปาท่องโก๋ ไอ้เหี้ย กูจะบ้าตายคลิปเชื่อสมองกูไปแล้ว ตอนนี้เขาใส่อยู่ที่ข้างๆตลาดเราไปดู คลิปเมื่อกี้มันคือเหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยพวกมึง เป็นการต่อ ไม่เป็นคลิปการต่อสู้แบบผีที่ดูเดือดเลือดพล่านมากเลยครับ ผมดูแล้วผมขนลุกเลย หมอผีปาท่องโก๋อยู่ไหม หมอผี สูมาเฮ็ดหยังแต่เช้าแท้ เตรียมของยังบ่แล้ว เออผมได้ดูคลิป ปราบผีของหมอใน YouTube แล้ว ตอนนี้ผีมันออกมาอาละวาด ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย ผีบ้าบอยัง กูปราบมันไปแล้ว ได้โปรดเถอะ คนเดือดร้อนกันทั้งตำบล ทั้งอำเภอ ทั้งจังหวัดแล้วหมอผี ลูกสาวผมก็หายไปไม่รู้ ลูกสาวผมก็หายไปไหนไม่รู้ อย่าพูดเร็ว ปานนั่นเลยเลย แสดงว่าผีโตนั่นมันยังบ่ตายสมบูรณ์ เราต้องไปทำร้ายมันให้สิ้นซาก มันคือผีอะไรล่ะครับหมอผีปาท่องโก๋ มันคือผีโรงพยาบาลร้างที่ประวัติมายาวนาน มันมีอิทธิฤทธิ์ร้ายแรงเลยทีเดียว กูเคยกำจัดมันไปแล้ว แต่มันก็ยังบ่ตายของแท้ มันตายของปลอม แล้วแล้วทำยังไงถึงจะตายของแท้ล่ะครับหมอ สงสัยเราต้องทำลายโรงพยาบาลนั้นทิ้งให้แหลกเหลวไปพร้อมกับวิญญาณของมันเลย ไปหาระเบิดมา เออระเบิด นี่ไงหมอ แมวตัวนี้พกระเบิดด้วย เฮ้ย เป็นไปได้จังไดแมวระเบิด เอามานี่ ปล่อยให้แมวถือของจังซี่ได้จังไดระเบิดถูกยึด เอ่อ รีบไปเถอะหมอ ก่อนที่มันจะแย่กว่านี้ เออ ไปโรงพยาบาลละ หมอผีไปน้องโผเข้าลง เยี่ย เพลงเหี้ย ขอบคุณคนผู้พัฒนาครับที่แบบว่าคิดติดลิขสิทธิ์เลยทำเพลงนี้ เอาไป เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสาวเอ็งเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วยหนูด้วยพ่อ แล้ววิ่งไปเลย อ๋อตรงนี้บันได ตรงนี้ ห้องน้ำ กระจกแตก ไม่เกลียดอะไรแดงๆเลยนะ โถขี้ น้ำอะไรแดงๆอ๋ออย่าอย่ารู้เลยดีกว่า โถขี้ มึงเศร้าเบิ่งโถขี้แล้ว ได้แล้ว เข้ามาปราบผีบ่แม่นมาขี้ เฮ้ย พวกจังไรเข้าห้องน้ำหญิงส่องอะไรกันนะ <laughs> อยากดูมากกันเลย อายอ่ะ งั้นก็ไปดูลูกชาย จ้าทุกคนถูกขังตายในห้องน้ำหญิง โอ้เยี่ยว จะไปดูทำไมเนี่ย ปวดเยี่ยวเลย โถเยี่ยว สู้เขาไม่เฮ็ดยังห้องน้ำ ปวดขี้ปวดเยี่ยวสิ เขาอยู่มองนี่ว่าได้โดนเด้อ เหม็น โอเคเหม็น โถเยี่ยว อ่า โอ้ขี้ อีมีขี้ด้วย โถขี้ มึงเศร้าเบิ่งโถขี้ได้แล้ว เฮามาปราบผีบ่แม่นมาขี้ เตียงสภาพสมบูรณ์แต่สนิมกินหมดสรุปมันสมบูรณ์ไหม กูบอกกูว่าอยากหู้เสียเวลาเชื่อหมอผีก็ชอบอ่ะ พ่อรถเข็นพ่อซุปมูฮานี่คือปัญญาอ่อนแท้ อ่า What the fuck อ่าผีหลอก ผีหลอก อ้ายผี เออผมไม่ได้ลบหลู่ครับผมขอโทษตามคน อ่า หาเอ้ยมึงฆ่าคนอีกแล้วเลย มึงออกมาตัวตัวกับกูอีกรอบสิวะ เอาวะ อะไรนะ เตียงคนไข้ที่มีรอยบุ๋มลงไปเป็นรูปคน ถ้าไม่บอกกูรูปคนกูนึกว่าจิ้งจกตกตาย ชิบหายแล้วผีมันโผล่มาแล้ว เออหลบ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  หายไปเร็ววิธีเดิมได้ผล ครั้งก่อนกูก็แล่นมาลบในนี่แหละ เอาไงต่อครับหมอ หาจุดวางระเบิดเดี๋ยวกูคุมกันให้ ตรงนี้เหรอ จุดวางระเบิด อ่าเออมองนี่เราเฮ้ย เอ้ย หยุดอย่าขยับไม่งั้นตัวประกันตาย วางอาวุธลงเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง กูไม่มีอาวุธไอ้เหี้ย พ่อช่วยด้วย พี่ พ่อจะช่วยลูก มึงปล่อยแม่งยิงคนนั้นไปเดี๋ยวนี้แล้วมาเจอกับกูอีกรอบดีกว่า ลองดูแล้วกันว่าจะเหมือนเดิมไหม ต้องเผามันด้วย damage เออเผามัน เยี่ยม แมวธรรมดาและปาร์ตี้ชนะ <coughs> ชนะได้รับห้า อี เอ็กซ์ พี และเงินห้าบาท ไม่จริงไอหาหมอผีปาท่องโกเออ เหมือนเดิมเลย ไม่เป็นไรนะไอ้หนู ค่ะไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไรค่ะอะไรไปกันเถอะเร็ววางระเบิดเร็วแรง เอาอะไรคือยีนั่นวิ่งไม่ทัน ผีโรงพยาบาลร้างได้ถูกกำจัดลงไปอย่างสมบูรณ์เลยทีเดียวมั้งนะพร้อมโรงพยาบาลร้างที่ถูกทำลายไม่เป็นชิ้นดีพวกเขาห้าห้าและผู้คนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขจบขอบคุณที่เล่นเกมนี้สวัสดี สวัสดีครับ ฉากจบที่สี่
ฉันงงมากเลยว่าเกมนี้มันคือเกมอะไรฉันก็อยากรู้จริงๆ
เออในที่สุด
ฉันก็เลยลองโหลดมาเล่นนะเกมนี้
เกมเหี้ยอะไรเนี่ย เอาละครับผมขอบคุณที่ทุกคนที่ดูชมผมนะครับผมไว้เจอกันใหม่ที่หน้าผมบ๊ายบาย
เป็นเกมที่ห้า ของ Last Win